พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงโปรดเกล้าให้ช่างหลวงทดลองทำเหรียญกระษาปณ์ตอกตราด้วยมือแบบง่ายๆ เพื่อหารูปแบบมาตรฐาน ด้วยการหลอมโลหะเงินให้ได้ตามน้ำหนักมาตรฐานสากล เนื้อเงิน 90 ส่วน เนื้อทองแดง 10 ส่วน ก่อนใช้ค้อนตีก้อนโลหะเงินให้แผ่ออกเป็นแผ่นแบนเรียบ แล้วตัดออกเป็นรูปวงกลมให้ได้ตามขนาดและน้ำหนักเทียบเท่าเงินเหรียญนอกของต่างประเทศ และนำเอาแผ่นเงินที่ตัดขึ้นรูปมาตอกตราขึ้นลวดลายหน้าเหรียญด้วยค้อนอีกทีหนึ่ง โดยเหรียญกระษาปณ์ทำมือรุ่นแรกของกรุงรัตนโกสินทร์แบ่งออกเป็น2แบบดังนี้ แบบแรก เหรียญตอกตราพระแสงจักรพระมหามงกุฎพระเต้า เนื้อทองคำและเนื้อเงิน ด้านหน้าเหรียญตอกด้วยแม่ตราที่ใช้ตีประทับลงบนเงินพดด้วง เบื้องบนตีตราพระแสงจักร1ตรา ถัดลงมาเบื้องซ้ายและเบื้องขวา ตีตราพระเต้าข้างละ1ตรา เบื้องล่างตีตราพระมหามงกุฎ1ตรา รวมทั้งสิ้น4ตรา ด้านหลังของเหรียญปล่อยเรียบไม่มีลวดลาย โดยกำหนดให้เหรียญทองคำมี1ชนิดราคาคือ กึ่งเฟือง ขนาดน้ำหนัก1กรัม เส้นผ่าศูนย์กลางยาว 12.5 มิลลิเมตร ขอบเหรียญทั้งด้านหน้าและด้านหลังทำเป็นลายเกลียวเชือก ส่วนเหรียญเงินมี2ชนิดราคาคือ สลึง ขนาดน้ำหนักประมาณ 3.70 ถึง 3.79 กรัม เส้นผ่าศูนย์กลางยาว 16 มิลลิเมตร และเฟือง ขนาดน้ำหนักประมาณ 1.80 ถึง 1.99 กรัม เส้นผ่าศูนย์กลางยาวประมาณ 12.50 ถึง 13 มิลลิเมตร ขอบเหรียญเรียบไม่มีลายเกลียวเชือกเหมือนอย่างเหรียญทองคำ แบบที่ 2 เหรียญกรุงเทพตอกตราพระมหามงกุฎ เนื้อทองคำและเนื้อเงิน นำเอาแผ่นโลหะเงินและทองคำที่ตัดขึ้นรูปเป็นวงกลม มาตอกขึ้นลายตราด้วยค้อน โดยชุดตอกตราจะทำจากเหล็กกล้าจำนวน2ชิ้น แท่งหนึ่ง วางอยู่บนหมุดหินที่ยึดไว้อย่างแน่นหนา ส่วนอีกแท่งหนึ่งเป็นทอยตอกที่แกะสลักลายตราเหรียญตามที่ออกแบบไว้ ด้านหน้าเหรียญตีตราพระมหามงกุฎขนาบข้างด้วยลายเถาวัลย์และช่อดอกไม้เป็นเปลว ล้อมรอบด้วยจุดไข่ปลา ด้านหลังเหรียญตีตราคำว่ากรุงเทพ ล้อมรอบด้วยจุดไข่ปลาเช่นเดียวกับด้านหน้า ขอบเหรียญเรียบไม่มีฟันเฟือง โดยกำหนดให้เหรียญทองคำมี2ชนิดราคาคือ สลึง ขนาดน้ำหนัก 3.80 กรัม เส้นผ่าศูนย์กลางยาว 20 มิลลิเมตร และเฟือง ขนาดน้ำหนักประมาณ 1.78 ถึง 1.80 กรัม เส้นผ่าศูนย์กลางยาว 15 มิลลิเมตร ส่วนเหรียญเงินมี2ชนิดราคาคือ สลึง ขนาดน้ำหนัก 3.80 กรัม เส้นผ่าศูนย์กลางยาว 20 มิลลิเมตร และเฟือง ขนาดน้ำหนักประมาณ 1.85 ถึง 2 กรัม เส้นผ่าศูนย์กลางยาว 15 มิลลิเมตร สันนิษฐานว่า ส่วนหนึ่งได้รับอิทธิพลการออกแบบมาจากเหรียญทองแดงเมืองไทยตราช้างและตราดอกบัว ซึ่งรัฐบาลสยามได้สั่งผลิตเป็นตัวอย่างในช่วงปลายรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อพุทธศักราช 2378 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าให้ประกาศใช้เหรียญตอกตราพระแสงจักรพระมหามงกุฎพระเต้าและเหรียญกรุงเทพตอกตราพระมหามงกุฎแทนเงินพดด้วงในพุทธศักราช 2399 แต่ด้วยเหตุที่ช่างหลวงผลิตเหรียญตอกตราพระแสงจักรพระมหามงกุฎพระเต้าและเหรียญกรุงเทพตอกตราพระมหามงกุฎด้วยมือในทุกขั้นตอนเช่นเดียวกับเงินพดด้วงจึงผลิตได้เพียงจำนวนน้อยและตัวเหรียญก็ทำได้ไม่ค่อยเรียบร้อยเหมือนอย่างเงินเหรียญนอกจึงไม่เป็นที่นิยมในหมู่ราษฎรอีกเช่นกันประกอบกับคณะทูตสยามได้นำเอาเครื่องจักรผลิตเหรียญกระสาบขนาดเล็กที่สมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียทรงพระราชทานเป็นเครื่องราชบรรณาการแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเข้ามาถึงกรุงเทพในปีพุทธศักราช 2400 จึงทำการทดลองผลิตเงินเหรียญบาทด้วยเครื่องจักรออกใช้เป็นครั้งแรกในประเทศสยามยังผลให้การผลิตเหรียญกระสาบแบบตอกตราเป็นอันต้องยุติลงไปโดยปริยายภายหลังรัฐบาลสยามได้ประกาศให้เลิกใช้เหรียญเงินตอกตราพระแสงจักรพระมหามงกุฎพระเต้าราคาเฟื้องเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2452 และราคาสลึงเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2456 ส่วนเหรียญกรุงเทพตอกตราพระมหามงกุฎประกาศเลิกใช้เมื่อใดนั้นไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดสิ้นสุดยุคสมัยของการใช้เหรียญกระสาบทำมือแต่เพียงเท่านี้
Treasure Hunters นักล่าสมบัติ นักล่าสมบัติ